มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดงมีคิวมีบทโปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับ วันนี้ครับเราจะมาตอบข้อสงสัยที่แฟนๆอาจจะยังคาใจอยู่ครับถึงนักมวยปล้ำบางคนที่ยังไม่ได้ปรากฏตัวออกมาสักทีหนึ่งวันนี้มีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันแล้วนะฮะส่วนจะเป็นใครนั้นก็เดี๋ยวมาติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยครับ และสำหรับท่านใดที่พลาดหรือตกหล่นข่าวสารไปนะผมได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆเอาไว้ใน playlist แล้วนะฮะสามารถกดเข้าไปรับชมย้อนหลังกันได้ทั้งศึกใหญ่และข่าวต่างๆในวงการมวยปล้ำตามลิงก์ที่ปรากฏขึ้นมาตรงมุมจอนี้เลย ข่าวแรกนะฮะก็ยังเป็นควันหลงมาจากในศึก Royal Rumble ถึงแม้ว่าจะจบมาหลายสัปดาห์แล้วแต่ก็ยังมีข่าวมาเรื่อยๆนะฮะคราวนี้เป็นเรื่องของ Booker T ครับซึ่งเขาได้ประกาศ retire เป็นที่เรียบร้อยแล้วอาจจะงงนะฮะว่าสรุป Booker T เนี่ยยังปล้ำอยู่หรือว่าเลิกไปแล้วจริงๆเขายังมีคิวการปรากฏตัวที่พอออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันบ้างแล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นสังเวียนอยู่นะฮะสำหรับในศึก Royal Rumble แล้ว Booker T ได้ออกมาเซอร์ไพรส์แฟนๆครับเป็นคนที่ ยี่สิบเอ็ด แต่อยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำก็เรียกได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์เดียวของแมตช์ Rumble สามสิบ คนฝ่ายชายเลยนะฮะที่เป็นในส่วนของตำนานในการพูดคุยผ่านพอดแคสต์ Hall of Fame ของเขานะฮะ Booker T ประกาศเลยว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่แฟนๆจะได้เห็นเขาขึ้นปล้ำโดยต่อจากนี้ครับเขาขอเน้นไปโฟกัสงานบริหารนะฮะในส่วนของ Reality of Wrestling ครับซึ่งนี่คือค่ายที่ Booker T ได้ก่อตั้งขึ้นมาในฮิวสตันเท็กซัสบ้านเกิดของเขาถ้าจะไปเช็คประวัติของ Booker T แล้วเนี่ยจริงๆเขาเกิดที่ลุยเซียนานะฮะแต่ถ้านับสถานที่เติบโตตั้งแต่สมัยเด็กเนี่ยก็จะเป็นที่ฮิวสตันเท็กซัสหรือที่แฟนๆจดจำกันในฐานะนักมวยปล้ำจากเมืองนั้นมากกว่าที่ผ่านมาครับในช่วงไม่กี่ปีมานี้ Booker T ก็มีลูกศิษย์หลายคนนะหนึ่งในนั้นคือแชมป์หญิง เอ็น เอ็กซ์ ที คนปัจจุบันครับล็อกซานเปเรสก็เป็นลูกศิษย์ของ Booker T ด้วยปัจจุบันครับ Booker T อายุห้าสิบเจ็ดปีนะฮะก็อย่างที่ทราบไปว่ามีวนเวียนมีแมตช์อยู่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นรวมถึงการขึ้นปล้ำที่ค่ายตัวเองแต่พอพูดอย่างนี้ครับก็ถือว่าเป็นการประกาศ retire ไปเลยเพราะฉะนั้นใครที่อยากเห็นแมตช์สุดท้ายของ Booker T ก็ต้องไปดูที่ Royal Rumble ปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะแม้จะเป็นช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น ข่าวต่อมาเป็นเรื่องของ Paul Wight ครับหรือที่แฟนๆ WWE คุ้นเคยกันในชื่อว่า Big Show นั่นเองเป็นนักมวยปล้ำร่างยักษ์ครับเขาได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์บาดเจ็บของตัวเองในปัจจุบันนะฮะเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ขึ้นปล้ำจริงๆจังๆสักเท่าไหร่เลยนับตั้งแต่เซ็นสัญญากับ aew โดยตอนนี้อย่างที่เราเห็นกันก็คือ Paul Wight เนี่ยทำงานเป็นผู้บรรยายในรายการ aew Dark Elevation นะฮะซึ่งเขาก็ได้ออกมาพูดถึงอาการบาดเจ็บที่รบกวนมาในช่วงหลายเดือนนี้นะฮะซึ่งเป็นอาการเข่าเสื่อมเรื้อรังครับส่งผลมาเป็นปีๆแล้วนะฮะจากการให้สัมภาษณ์เนี่ยพอไรท์ก็เล่าว่าเขาหวังว่าจะมีอาการที่ดีขึ้นแล้วก็หายไปปกตินะครับจะได้กลับขึ้นสังเวียนอีกครั้งโดยคาดหวังว่าจะเป็นในเดือนหน้าเลย ยังอยู่กันที่เรื่องราวใน AEW นะครับ โดยเกิดขึ้นในศึก Dynamite เรื่องของเรื่องคือกลุ่มที่มีชื่อว่า The Guns หรือว่า Gunn Club นะฮะ ก็ได้เป็นแชมป์ tag team AEW ทีมใหม่ โดยสามารถเอาชนะ The Acclaim ไปได้ใน Dynamite เมื่อคืนที่ผ่านมา เรื่องนี้ครับเกิดขึ้นในการชิงแชมป์นะ พี่น้องโคเทนและออสตินกันนะกะจะขี้โกงโดยการหยิบเข็มขัดแชมป์มาในช่วงที่กรรมการโดนลูกหลงไปนะ แต่ทันใดนั้นเองพ่อของเขาคือบิลลี่กันออกมา ซึ่งบิลลี่กันเนี่ยเป็นคนที่ดูแลทีม The Acclaim อยู่นั่นเอง ทางด้านคุณพ่อก็ไม่ยอมให้ลูกขี้โกงครับสองพี่น้องก็ลังเลอยู่นานจนในที่สุดก็ฟาดเข็มขัดใส่พ่อซะเองเลย จากนั้นปล้ำต่อไปอีกสักพักครับ พวกเขาก็จัดการฉวยโอกาสนะเอาเข็มขัดมาฟาดใส่แอนโทนีโบเวนครับแล้วก็รวบกดเอาชนะไปได้ จนกลายเป็นแชมป์ tag team คู่ใหม่ ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจจนต้องนำมาเล่าให้ฟังเลยก็คือ ในค่ำคืนนั้นแฟนๆก็ไม่พอใจลามมาถึงกระแสในโซเชียลมีเดียนะฮะก็ต่างพูดถึง booking นี้กันว่าเป็นการคว้าแชมป์ที่ขัดใจแฟนๆสุดๆ ซึ่งก็ต้องบอกนะว่าตรงนี้เป็นกระแสส่วนหนึ่งที่มีมาเท่านั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าทีมนี้จะมีคิวป้องกันแชมป์กันอีกเมื่อไหร่ ส่วนศึกใหญ่ของ AEW นะฮะก็คือ Revolution ครับในช่วงต้นเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะฮะ booking เดียวที่ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการก็คือ เอ็ม เจ เอฟ ครับป้องกันแชมป์โลก AEW กับ Bryan Danielson นะฮะในกติกา Iron Match หกสิบ นาทีเนื่องจากไบรอัน แดเนียลสันผู้ท้าชิงครับเอาชนะต่อเนื่องมาได้ทุกสัปดาห์นะฮะจนมาชนะรัสครับใน อี พี ล่าสุดและได้มีชื่อชิงแชมป์ที่ศึกนี้ ข่าวต่อมาเป็นเรื่องหนักใจของ WWE ครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่ซะทีเดียวนะฮะ แต่กลับกลายเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำที่ WWE ต้องประสบปัญหากับการเลือก booking ที่มันน่าสนใจทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นเซมิเซนหรือโคดี้โรดก็ตามไม่รู้จะเอาเรื่องไหนก่อนดีนะฮะ โดย Wrestling Observer ได้รายงานว่าตอนนี้เนี่ยผู้คนได้สนใจไปที่ segment ของเซมิเซนกับ Bloodline รวมถึงการชิงแชมป์ที่ Elimination Chamber กับหัวหน้าเผ่าด้วย ก็อย่างที่ทราบกันนะฮะเซนก็ไปปล้ำที่แคนาดาบ้านเกิด ในส่วนของโคดี้ครับเขาก็เป็นผู้ท้าชิงที่ถูกวางตัวเอาไว้อยู่แล้วนะ เพราะว่าเป็นผู้ชนะใน Royal Rumble Match สามสิบ คน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะได้ไปเจอกันในศึกใหญ่ประจำปีอย่าง WrestleMania เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับยังไม่ถึงคิวของโคดี้นะฮะ บทก็ยังไม่ได้มีโดยตรงสักเท่าไหร่ อย่างใน อี พี ล่าสุดของศึก Raw โคดี้ก็ได้ออกมาพูดเปรยๆว่าตัวเขาเนี่ยจะเจอใครก็ไม่สนใจนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเซนหรือโรมันเรนก็ขอให้ถือแชมป์เข้ามาใน WrestleMania เนี่ยเขาก็สู้ได้ทุกคนนั่นแหละแต่ทางด้านพอลเฮแมนก็ออกมาตอบโต้ครับ ซึ่งถ้าใครได้ฟังข่าวในคลิปก่อนหน้านี้ของผมไปแล้วนะฮะ ก็จะรู้เลยว่า segment นี้เนี่ยบาดใจกันมากน้อยแค่ไหน จารย์เดฟแห่ง Wrestling Observer ครับได้เสริมว่า WWE รู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้ segment ของโคดี้โรดเนี่ยรู้สึกเป็นรองเซมิเซนนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำ promo นี้ขึ้นมา แล้วก็จัดให้โดดเด่นไปเลย ถึงแม้จะไม่ใช่ segment ปิดโชว์ก็ตาม แต่เนื้อเรื่องเนี่ยก็บวกความเข้มข้นมากขึ้นไป และที่สำคัญครับ สองตัวละครสำคัญอย่างโคดี้โรดและพอลเฮแมนก็ทำออกมาได้ดีซะด้วยนะฮะจนเพิ่มกระแสในทางบวก และดีไม่ดีครับ นี่อาจจะเป็น promo แห่งปี สอง พันยี่สิบสาม ไปเลยก็ได้นะฮะ แม้ว่าเพิ่งจะเริ่มต้นปีมาได้ไม่นาน แต่ด้วยความโดดเด่นเฉือนคมของ dialogue ทั้งคู่เนี่ย ก็ยิ่งเพิ่มความดุเดือดก่อนจะถึง WrestleMania เข้าไปอีกส่วนเรื่องของเซมิเซนกับ Bloodline ที่ตอนนี้กำลังมาแรงนะฮะ และทุกคนก็ไปโฟกัสกันอยู่ที่จุดนั้น ก็จะได้รู้กันแน่นอนครับในศึก Elimination Chamber หรือ smackdown อาจจะมีความเคลื่อนไหวก่อนหน้านั้นก็เป็นไปได้นะฮะ รอติดตามกัน อีกเรื่องหนึ่งครับเป็นควันหลงมาจากศึก Raw ใน อี พี ล่าสุดที่ผ่านมานะฮะ ดูเหมือนว่าการปรากฏตัวของตำนานฝ่ายหญิงอย่างลิต้าที่ WWE เนี่ยจะไม่ใช่แค่ในศึก Raw เพียงครั้งเดียวซะแล้ว ลิต้ามาช่วยเบกกี้ลินส์ครับในแมตช์กรงเหล็กนะฮะที่เบกกี้เจอกับเบลลี่ โดยฝั่งของเบลลี่แน่นอนครับแล้วก็มีทีม Damage Control มาคอยช่วยเหลืออยู่แล้ว ส่วนเบกกี้ลินส์ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวฮะมีลิต้าออกมาในช่วงท้ายแล้วก็ช่วยเธอชนะไปได้ โดย booking ในตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศออกมาแต่หลายสื่อก็คาดว่าเบกกี้ลินส์อาจจะต้องเจอกับเบลลี่ในศึก Elimination Chamber ที่จะถึง แต่ไม่ใช่เป็นการปล้ำหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ แต่เป็นการยกทีมเจอกัน สามต่อสาม Fightful Select ครับรายงานว่าจะให้เบกกี้ลินส์เนี่ยจับคู่กับลิต้า แต่ยังไงมันก็มีแค่ สอง คนถ้าไปสู้กับทีม Damage Control ครับ ก็จะมีทั้งเบลลี่ อิโยสกายและดาโกต้าไค ดังนั้นสมาชิกคนที่ สาม ของทีมนะฮะ จะกลายเป็นทริสตาตัสครับ ตำนานนักมวยปล้ำหญิงอีกคนหนึ่งของสมาคม โดยตามกำหนดถ้าไม่ผิดพลาดตามข่าวนะฮะ เธอจะมาปรากฏตัวที่ศึก Raw ในสัปดาห์หน้าเพื่อสร้างเนื้อเรื่องนี้กันต่อ และแน่นอนครับจริงๆแล้วมันก็ดูเหมือนเป็นแมตช์ที่คู่ควรกับ WrestleMania นะฮะ แต่สิ่งที่ WWE ต้องรีบใส่มา เพราะว่า Elimination Chamber เนี่ยเป็นการไปจัดกันที่ควีเบกในแคนาดาครับ และรู้ๆกันอยู่แล้วนะฮะ Trish Stratus คือนักมวยปล้ำชาวแคนาเดียน โดยเธอเองครับก็ได้ปล้ำที่บ้านเกิดไปในแคนาดานะฮะ ตอนล่าสุดคือในศึก Summer Slam ปี สองพันสิบเก้า นู่นเลยครับ เป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับชาร์ลอตไปรอติดตามกันครับว่า booking นี้จะมีจริงๆหรือเปล่านะฮะ สามต่อสาม Damage Control เจอกับ Becky Lynch Lita และ Trish Stratus ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้นะฮะ หลายๆคนถามหาเธอครับ Alexa Bliss หายไปไหน ล่าสุดคือแมตช์ที่เธอชิงแชมป์หญิงฝั่ง Raw ในศึก Royal Rumble กับ Bianca Belair ครับ แล้วก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะฮะ ชิงแชมป์ไม่สำเร็จ หลังจบการปล้ำครับ Alexa Bliss ก็นั่งอยู่บนเวทีเพื่อดูวิดีโอตัวหนึ่งจาก Bray Wyatt นะฮะ มีทั้งเสียงของ Bray Wyatt และ Uncle Howdy เลย จากนั้น Alexa Bliss ก็หายไปเลยครับ ตามรายงานของ พี ดับเบิลยู Insider นะฮะ บอกว่าจะให้ Bliss พักอีกแล้ว ซึ่งในช่วงหลังๆเนี่ย Alexa Bliss ก็ได้มาอยู่ในแก๊งของ Bianca Belair และอาซึกะนะฮะ ถือว่าเป็นสามนักมวยปล้ำสาวที่เคยถือแชมป์โลกกันมาหมดแล้ว แต่อย่างไรก็ตามครับ เกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นเมื่อ Alexa Bliss เนี่ยเหมือนถูกเข้าสิงนะฮะ มีอาการแปลกๆ และตอนนั้นเองเธอก็ได้จัดการเล่นงานใส่ Bianca Belair จนได้เกิดเป็นแมตช์ท้าชิงแชมป์ในศึก Royal Rumble ครับสมาคมจะให้ Alexa Bliss หายไปก่อนนะฮะ แล้วก็พักการปล้ำไปเลย จะไม่ต้องปรากฏตัวทางทีวีไปโดยไม่มีกำหนดด้วยว่าระยะเวลาจะนานเท่าไหร่ ส่วนตัวของเธอไม่ได้มีอาการบาดเจ็บหรือปัญหาหลังฉากใดๆด้วยนะฮะ Bliss ก็จะหายไปบ บ่อยๆอยู่แล้ว แต่รอบนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการปรับบทบาทที่เธอจะได้รับครับ โดยสมาคมมองว่าไอ้กิมมิคที่เธอใช้อยู่ในปัจจุบันเนี้ยมันยังไปไม่สุดนะฮะ คือโอเคว่าดูออกแล้วว่าเกี่ยวข้องกับเบรย์ ไวแอตหรือว่า Uncle Howdy แต่ถ้าจะปรับลุคไปเลยเนี่ยก็ต้องหายไปสักพักให้แฟนๆคิดถึงกันก่อน แล้วค่อย return มาในกิมมิคนั้นเต็มๆอะไรประมาณนั้นนะฮะ ตามรายงานที่ออกมา ซึ่งอย่างที่บอกไปครับ มันไม่ได้มีกำหนดว่าจะต้องหายไปนานแค่ไหนด้วย แต่คาดเดากันว่าอาจจะถึงในเดือนเมษายนครับ ก็คือกลับมาในศึก WrestleMania หรืออาจจะเป็นสัปดาห์หลัง WrestleMania ก็เป็นไปได้ ตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะสำหรับแฟนๆของ Alexa Bliss ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข่าวในช่วงนี้ซึ่งจริงๆแล้วเดี๋ยวต้องรอดูในศึก smackdown ที่จะถึงอีกทีนึงครับ น่าจะมีเรื่องเด็ดๆเพิ่มเติมกันเข้ามาเนื่องจากใกล้ถึง Elimination Chamber ทาง Bloodline ก็น่าจะมีเรื่องอัปเดตกันเพิ่มเติมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ